ประวัติความเป็นมาของสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตามคำสั่งกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ เฉพาะที่ หนึ่งสองห้าสอง ทับ สามสี่ เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ให้ดำเนินการจัดตั้งสำนักงานพัฒนาภาค และสำนักงานพัฒนาพิเศษ ณ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นสื่อกลาง ระหว่างรัฐกับประชาชน เพื่อขจัดแนวคิดที่มีความขัดแย้งกัน ซึ่งในอดีตเป็นพื้นที่ของกลุ่มคอมมิวนิสต์ โดยมีภารกิจในการพัฒนาประเทศ พร้อมดำเนินการเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ ด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจิตวิทยาของประเทศในถิ่นทุรกันดาร ตลอดจนภารกิจอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายในพื้นที่ สิบห้า จังหวัดภาคเหนือ เกียรติประวัติของหน่วย เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามบรมราชกุมารในขณะนั้น ได้เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ถึงสนามเฮลิคอปเตอร์สำนักงานพัฒนาภาคสาม เพื่อเสด็จพระราชดำเนิน ประกอบพิธีเททอง ณ วัดสิริมังคลาจารย์ การปฏิบัติงาน แปด แผนงานหลัก หนึ่ง แผนงานสร้างเส้นทางคมนาคม เป็นการสนับสนุนการสร้างและซ่อมเส้นทาง เพื่อให้ราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดารได้มีเส้นทางคมนาคมที่สะดวก สอง แผนงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ เป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้ราษฎรในชนบทได้มีความรู้ในการประกอบอาชีพการเกษตรที่ถูกต้อง สาม แผนงานพัฒนาแหล่งน้ำ เป็นงานช่วยเหลือราษฎรในท้องที่กันดารให้มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค สี่ แผนงานพัฒนาชุมชนและสาธารณูปการ เป็นการส่งเสริมความเจริญด้านสังคมให้กับราษฎร โดยดำเนินการจัดทำระบบประปา ห้า แผนงานการสาธารณสุขเป็นงานบริการทางการแพทย์ ด้วยการจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ทหาร ออกให้บริการประชาชนในหมู่บ้านเป้าหมาย หก แผนงานการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เป็นงานพัฒนาเยาวชน ด้วยการส่งเสริมการศึกษาในโรงเรียน เช่น จัดหาอุปกรณ์การเรียน รวมถึงการส่งเสริมการศึกษานอกโรงเรียน ตลอดจนส่งเสริมศาสนาและวัฒนธรรม ประเพณีของท้องถิ่นและของชาติ เจ็ด แผนงานการประชาสัมพันธ์ เน้นการให้ข่าวสารที่ถูกต้องแก่ประชาชน ขจัดข่าวลือ และการโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ รวมทั้งการชักจูงใจให้เกิดความเชื่อมั่นในรัฐบาล มีความศรัทธา และเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ แปด แผนงานสังคมสงเคราะห์และอื่นๆ เป็นงานช่วยเหลือสงเคราะห์แก่ราษฎร และเด็กนักเรียนที่ยากจน หรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติ งานบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาคสาม ได้จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัย โดยมีหน้าที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ โดยการประสานการปฏิบัติกับหน่วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ ห้วงที่ผ่านมา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาคสาม และชุดบรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบหก เตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็ว ศูนย์อำนวยการจิตอาสา ได้ดำเนินการด้านจิตอาสาแบ่งเป็น จิตอาสาพัฒนา เป็นกิจกรรมหลักที่หน่วยได้ดำเนินการเป็นประจำ ในการพัฒนาพื้นที่ชุมชนต่างๆ ที่เป็นสาธารณประโยชน์ จิตอาสาภัยพิบัติ ได้ดำเนินการจัดกำลังพลจิตอาสา สนับสนุนร่วมกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐต่างๆ ควบคู่ไปกับงานบรรเทาสาธารณภัยของหน่วย ทั้งนี้ สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอยืนยันความพร้อมในการพัฒนาประเทศ และสนับสนุนการแก้ไขปัญหาของชาติ เพื่อความเป็นอยู่พื้นฐานที่ดีของประชาชนสืบไป